พระที่บวชที่วัดบึงจำนวน สามรูปและมากับ พระพี่เลี้ยงอีกสองรูป ได้มา ตักบาตรที่โรงพิมพ์นะครับ ตามที่เห็นเนี่ย ขณะนี้เป็นช่วงเช้าของโรงพิมพ์ เวลาประมาณ อีกสิบนาทีถึงจะแปดถึงจะเจ็ดโมง ก็มี พ่อค้าแม่ค้ามาขายของตามบริเวณโรงพิมพ์ ตามที่เห็นนะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าที่นี่เขา เข้างานแปดโมงเช้า โรงพิมพ์เป็นที่เก็บ กล่องกระดาษครับตอนนี้
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันจันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ที่เป็นการใส่บาตร ของ บรรดาสมาชิกสหภาพแรงงาน เมื่อตอนที่ร่วม กันนัดหยุดงาน ร่วมกับพระ เหล่านี้ พระหลายรูปเหล่านี้ แต่ตอนนี้ก็ อนุโมทนาบุญกันครับ
สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
การบวชครั้งนี้ มีสหภาพแรงงาน สมาชิกสหภาพแรงงาน เจ้าหน้าที่ และ ฝ่ายบริหารบางท่าน ได้ร่วม เข้าทำพิธี อุปัชฌาย์ ในวันที่ พระ ทั้งสามรูป ได้บวช
สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ วาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพาลัง